พระพุทธศาสนาในอาเซีย สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ ปอ ปยุตโต ห้า พระพุทธศาสนาในทิเบต เดิมนั้นชาวทิเบตนับถือคติผีสางเทวดาอย่างหนึ่งเรียกว่า ลัทธิบอนโป ต่อมาพระเจ้าสรองสันคัมโป ในวงเล็บ ประสูติ พศหนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ กษัตริย์แห่งทิเบตได้อภิเษกสมรสกับเจ้าหญิงเนปาลและเจ้าหญิงจีน ผู้นับถือพระพุทธศาสนา พระพุทธศาสนาจึงได้เริ่มเผยแพร่เข้าสู่ประเทศทิเบต พระเจ้าสรองสันคัมโปได้ทรงส่งทูตชื่อทอนมิสัมโพตะ ไปศึกษาพระพุทธศาสนาและภาษาต่างๆในประเทศอินเดีย และได้ดัดแปลงอักษรอินเดียมาใช้เขียนภาษาทิเบต เป็นอุปกรณ์ในการนำพุทธธรรมเข้ามาสู่ประเทศ ด้วยการแปลคัมภีร์พุทธศาสนาภาษาสันสกฤตเป็นภาษาทิเบตเป็นต้น อย่างไรก็ดี พระพุทธศาสนาในยุคแรกเริ่มนี้ยังหาแพร่หลายกว้างขวางไม่ เพราะได้รับความต้านทานจากความเชื่อถือและลัทธิประเพณีเดิมของท้องถิ่น การต่อมาถึงรัชกาลพระมหากษัตริย์องค์ที่ห้า นับแต่พระเจ้าสรองสันคัมโปนั้น ในวงเล็บตกพศหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบแปด ถึง หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ พระองค์ได้ทรงอาราธนา พระสารตรักษิตแห่งมหาวิทยาลัยนาลันทา มาเผยแพร่หลักพุทธธรรมที่แท้ในทิเบต แต่ประจวบเวลานั้นเกิดมีภัยธรรมชาติและโรคระบาด ประชาชนทั้งหลายจึงเห็นไปว่าเป็นอาเพศเพราะการนำลัทธิผิดแปลกเข้ามาสั่งสอน ถึงกับพระสารตรักษิตต้องกลับไปอินเดียครั้งหนึ่งก่อน แต่ท่านได้แก้ไขเหตุการณ์นี้ด้วยการแนะนำให้อาราธนา พระปัทมสัมภวะ ผู้สั่งสอนพระพุทธศาสนาแบบตันตระ เข้าไปทำการอันถูกอัธยาศัยของประชาชน จนเหตุการณ์สงบเรียบร้อยแล้ว พระสารตรักษิตจึงกลับคืนทิเบตอีกครั้งหนึ่ง แต่นั้นก็ได้ปฏิบัติศาสนกิจ เผยแพร่พุทธธรรมที่แท้จริง และแปลคัมภีร์จนถึงมรณภาพในทิเบตนั้นเอง ส่วนการที่พระปัทมสัมภวะเข้าไปครั้งนั้น ก็เป็นต้นเค้าให้พระพุทธศาสนาแบบตันตระเข้าไปตั้งมั่นและเจริญในทิเบตต่อมา กษัตริย์ทิเบตพระองค์ต่อๆมาแทบทุกพระองค์ทรงมีพระราชศรัทธาในพระพุทธศาสนา บางองค์ทรงเป็นปราชญ์รอบรู้ธรรมลึกซึ้ง วรรณคดีพุทธศาสนาได้เจริญมากขึ้น เช่น มีการจัดทำพจนานุกรม ภาษาสันสกฤตทิเบต ฉบับแรกเมื่อประมาณพ.ศ. หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด มีการเขียนประวัติศาสตร์ทิเบต ฉบับแรกในรัชกาล พระเจ้ารานปาเชน ในวงเล็บ พ.ศ. หนึ่งพัน พันสามร้อยห้าสิบเก้า ถึง หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด เป็นต้น เฉพาะกษัตริย์องค์หลังนี้ทรงมีพระราชศรัทธาแรงกล้าถึงกับทรงสยายพระเกศารองเป็นอาสนะให้พระสงฆ์นั่งล้อมแสดงธรรมถวายแด่พระองค์ แต่ต่อมามีเหตุร้าย พระองค์ถูกลอบปลงพระชนและกษัตริย์ผู้เป็นปฏิปักษ์ต่อพระพุทธศาสนาขึ้นครองราชย์ได้ทำลายวัดกำจัดเนรเทศพระสงฆ์เป็นต้นเป็นเหตุให้เกิดความเครียดแค้นอย่างมากจนถูกปลงพระชนเมื่อพ.ศ. หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสี่ ครั้นแล้วพระสงฆ์ที่หลบลี้หนีภัยก็กลับคืนสู่ทิเบตคราวนี้อำนาจของพระสงฆ์กลับเข้มแข็งมั่นคงมากกว่าครั้งใดๆในกาลก่อน กาลล่วงมาถึงพุทธศตวรรษที่สิบหก พระอติสะหรือทีปังกรศรีชยานแห่งมหาวิทยาลัยวิกรมศรีลาในแคว้นพิหารได้รับอาราธนาเข้าเผยแพร่พระพุทธศาสนาในทิเบตเหตุการณ์ครั้งนี้นับว่าเป็นการนำพระพุทธศาสนาจากอินเดียเข้าสู่ทิเบตคราวใหญ่ครั้งสุดท้ายอันทำให้พระพุทธศาสนา ประดิษฐานมั่นคงเป็นศาสนาประจำชาติของทิเบตและมีนิกายต่างๆแยกกระจายออกไป นิกายเก่าที่นับถือพระปัทมสัมภวะนั้นต่อมาได้มีชื่อกำหนดแยกจำเพาะออกไปว่านิกายหมวกแดง ส่วนคำสอนของพระอติสะเป็นแบบโยคาจารย์ที่ผสมผสานคำสอนทั้งฝ่ายหินยานและมหายานเข้าด้วยกัน บังคับพระสงฆ์ให้ถือพรหมจรรย์และไม่สนับสนุนไสยศาสตร์ต่างๆ ต่อมาได้มีนักปฏิรูปผู้ยิ่งใหญ่ของทิเบตชื่อตะสองคปะในวงเล็บเกิดพ.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่ง อาศัยหลักคำสอนนี้ตั้งนิกายเกลุกปะหรือนิกายหมวกเหลืองขึ้นและได้สะสางพระพุทธศาสนาให้หมดจดจากลัทธิพิธีต่างๆส่วนในด้านวรรณคดีก็ได้มีการรวบรวมผลงานในด้านการแปลคัมภีร์เป็นภาษาทิเบตขึ้นเมื่อพุทธศตวรรษที่สิบเก้าโดยจัดแบ่งคัมภีร์แปลเหล่านั้นออกเป็นสองหมวดคือหมวดพุทธพจน์มีผลงานแปลหนึ่งร้อยเล่มกับหมวดอัฏฐวรรณามีผลงานแปลสองร้อยยี่สิบห้าเล่ม คัมภีร์เหล่านี้ตกทอดมาจนถึงทุกวันนี้เรียกกันว่าพระไตรปิฎกหรือคัมภีร์พุทธศาสนาฉบับทิเบต พระสงฆ์นิกายเกลุกปะนั้นได้รับความยกย่องนับถือจากผู้ปกครองมองโกว่าเป็นผู้นำทางจิตใจและต่อมาถือว่าเป็นผู้ปกครองบ้านเมืองด้วยคราวที่สำคัญก็คือในรัชกาลกษัตริย์มองโกชื่ออันตันข่าน พระองค์ได้พบประมุขสงฆ์องค์ที่สามของนิกายนี้ชื่อสอนนำยาโสในวงเล็บพ.ศ. สองพันแปดสิบเก้า ถึง สองพันหนึ่ ร้อยสามสิบ กษัตริย์อันตันข่านเกิดความเชื่อว่าท่านประมุขสงฆ์ผู้นี้เป็นอาจารย์ของพระองค์ในชาติก่อน เมื่อพระองค์เสวยพระชาติเป็นกุบไลข่าน จึงเรียกท่านยาโสว่าทะเล ในวงเล็บตรงกับคำที่ใช้เรียกของทิเบตบัดนี้ว่าทะไลหรือดาไล แปลเป็นไทยมีเสียงตรงกับคำเดิม คือแปลว่าทะเลนั่นเอง แต่นั้นมาก็เรียกประมุขสงฆ์ว่าทะไลลามะทั้งหมด ทะไลลามะองค์ที่ห้าในวงเล็บพศ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันสองร้อยยี่สิบสาม ได้รับมอบอำนาจจากผู้นำมองโกลให้ปกครองประเทศทิเบตทั้งหมด พระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมได้เจริญวิวัฒนาการสืบมาโดยลำดับ จนถึงสมัยทะไลลามะองค์ที่เจ็ด ในวงเล็บ พศ สองพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สองพันสี่ร้อยเอ็ด ก็เริ่มมีนักบวชคริสตศาสนาเดินทางเข้าไป ส่วนความสัมพันธ์กับประเทศอินเดียได้จางหายไป เพราะถึงยุคที่อินเดียถูกครอบครองจากภายนอก และคณะสงฆ์เดิมในอินเดียก็เสื่อมไป ทิเบตจึงเข้าสู่ยุคของการปิดประตูอยู่โดดเดี่ยว กับมีการแทรกแซงจากภายนอก ประสบความผันผวนและการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ตามเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์โลกยุคปัจจุบัน จนถึงจีนแดงได้เข้าครอบครองในพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ขณะนี้ทะไลลามะ ประมุขของทิเบตปัจจุบันเป็นพระองค์ที่สิบสี่ ทรงพำนักลี้ภัยอยู่ในประเทศอินเดีย ตั้งแต่ทรงเดินทางหลบหนีออกจากทิเบตในพศ สองพันห้าร้อยสอง เป็นต้นมา